สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้อง lotto วี ไอ พี นะคะ สูตรคือร้อยบนบวกสิบล่างนะคะ ก็แอดก็จะมาลงเป็นแนวทางเนาะ ข้อจำกัดของสูตรนี้ก็คือว่า สอง ตัวล่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็น สอง ตัวล่างหรือ สอง ตัวบนนะคะ ข้อจำกัดคือว่าถ้าเลขออกเบิ้ล ถ้าเราไม่กดเบิ้ลก็คือจะหลุดนะคะ ก็มาแอดมาลงเป็นแนวทางเนาะ ใครสนใจโปรแกรมหรือว่าสนใจสูตรก็หรือว่าสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แอดจะพูดประจำเลยนะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวันนะคะ สูตรคือนะคะร้อยบนบวกสิบล่างนะคะร้อยบนบวกสิบล่าง เข้าตั้งแต่รอบที่ ยี่สิบแปด จนถึงรอบที่ สามสิบสี่ นะ เข้า สอง สี่ หก เจ็ด รอบแล้ว ยี่กี้ก็จะเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ต้องมีสูตรมีเทคนิคในการดูนะคะ มีเทคนิคในการเล่น มีเทคนิคในการจับยี่กีนะ อ่ะมาลุยกันเลยนะคะ เอารอบที่ใกล้จะลงทุนก็แล้วกัน รอบที่ สามสิบสาม นะคะ ก็จะเอารอบที่ สามสิบสอง มาคำนวณร้อยบนนะคะ ก็คือ สาม บวก สิบ ล่างนะคะ บวก สิบ ล่าง สิบ ล่างก็คือ สาม สาม บวก สาม ได้ หก นะ เพิ่มให้ได้ แปด ตัว เราก็จะจับวิน แปด ตัวนะคะ โปรแกรมจะจับวินให้เราเลย แต่ว่าโปรแกรมจะจับวินให้ดูรอบต่อรอบนะคะ รอบที่ สามสิบสาม ออก หก ห้า ห้า ศูนย์ สอง เราเล่น สอง ตัวล่างนะคะ ศูนย์ สอง คำนวณได้ ศูนย์ สอง ตรงๆเลย ก็จะใช้ทุนอยู่ที่ตรงอย่างเดียว ยี่สิบแปด กับเลขอีก ยี่สิบแปด รวมเป็น ห้าสิบหก นะคะ แล้วถ้าเรากดตรงอย่างเดียวก็ใช้ทุนแค่ ยี่สิบแปด บาทนะคะ ยี่กีจะให้ หนึ่ง บาทเท่ากับ เก้าสิบ เก้าสิบ ลบ ยี่สิบแปด นั่นนั่นคือกำไรเรานะคะ เยอะเลยกำไรเยอะเลยนะ ต่อไปรอบที่ สามสิบสี่ รอบที่ สามสิบสาม มาคำนวณร้อยบนก็คือ หก บวก สิบ ล่างนะคะ สิบ ล่างก็คือ ศูนย์ หก บวก ศูนย์ ได้ หก นะ เพิ่มให้ได้ แปด ตัวนะคะ จับวิน แปด ตัวเลยนะคะ รอบที่ สามสิบสี่ เอา เจ็ด สี่ สาม ศูนย์ เก้า แล้วเล่น สอง ตัวล่างนะ ศูนย์ เก้า เข้า เราคำนวณได้ เก้าสิบ นะคะ กดกลับเลขนะ ถึงจะได้ หรือไม่เราก็กดแบบกลับเลย โปรแกรมให้เราตรงมาเรากดกลับเลย จาก เจ็ดแปด แล้วก็กด แปดเจ็ด ในโปรแกรม ใน ในโปรแกรมให้ ในโปรแกรมที่เราจะซื้อนะคะ ต่อไปรอบที่ สามสิบห้า รอบที่ สามสิบสี่ มาคำนวณร้อยบนก็คือ เจ็ด บวก สิบ บน อ่า บวก สิบ ล่างก็คือ ศูนย์ เจ็ด บวก ศูนย์ ได้ เจ็ด นะ เพิ่มให้ได้ แปด จำนวนก็จับวินนะคะ โปรแกรมจับวินให้แหละนะคะ ก็แอดก็มาลงเป็นแนวทางเนาะ ใครสนใจรอบต่อรอบนะคะ ก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ